มาดูเบื้องหลังการทำงานของช่างร้านรวยไอทีสาขาตลาดสี่มุมเมืองกันนะคะ วันนี้เปลี่ยนจอ Redmi เอ สี่ ต้องใช้อุปกรณ์ในการแกะนะคะอย่างดี อุปกรณ์ต้องบางเฉียบและก็แข็งแรงยืดหยุ่นได้ ค่อยๆเซาะนะคะ มือต้องเบานิ่ง แล้วก็มั่นคง ไส้ในก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไส้ในของเครื่อง Redmi เอ สี่ แล้วก็ไขน็อตทุกตัวใช้อุปกรณ์ในการแซะด้านหน้านะคะ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่มีความแข็งแรงและก็บาง สามารถแซะไปในร่องได้ ดึงแบตเตอรี่ออกนะคะ ตัวนี้มีขั้วอยู่อีกด้านหนึ่งของแบตเตอรี่นะ แล้วก็ดึงพลาสติกออก ดึงสายแพรใช้อุปกรณ์เสาะเพิ่มอีกนิดนึง ในการแกะจอออก ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าแกะไม่ดีแล้ว อาจจะโดนบอร์ดได้ก่อนจะเปลี่ยนจอต้องเช็คสภาพจอของใหม่ด้วยนะคะว่าจออันใหม่สมบูรณ์ไหม แล้วก็ทำการลงกาว กาวต้องเป็นกาวเฉพาะของการซ่อมมือถือเท่านั้น ห้ามใช้กาวตราช้างเด็ดขาด เพราะว่าลูกค้าบางคนไปลองเอง แล้วก็กลับมาให้ช่างเราแก้งานเยอะแยะเลยตัวนี้ก็ต้องดึงซ็อกเก็ตแล้วก็วางให้ตรงจุด ซ็อกเก็ตตัวสำคัญอย่าให้ขาดนะตัวนี้ เพราะถ้าขาดแล้วขาดเลยต่อไม่ได้ ก็แซะพลาสติกออกนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็วางแบตให้ตรงตำแหน่ง แล้วก็กดซ็อกเก็ตลง แล้วก็ทำการประกอบ ใส่น็อตทุกตัวให้เรียบร้อย แล้วก็ลงกาวฝา แล้วก็เทสหน้าจอก่อนนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะมารับเครื่องหรือว่าช่างจะประกอบนะคะ ต้องเทสหน้าจอก่อน